สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
บ้าน
เราจะมา
ดิน
ดู VR กันว่า VR เนี้ย มันจะ สยองหรือเปล่า จะเป็น VR ผีนะครับ มา ฉันไม่เคยเป็นสาย บ้านผี360
ในอดีต
โอ้ยทุกคน
ราวๆ 20 ปีก่อน ที่นี่ คือศูนย์การค้าขนาดใหญ่
พากันมาในสถานที่ร้าง
และทันสมัยที่สุดของจังหวัดนี้ มีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร สวนสนุก
ดูข้างในก็สยองแล้วทุกคน
และก็สวนน้ำ
น่ากลัวอุ้ย
ปัจจุบันถูกปล่อยทิ้งร้างมานานนับ10 ปี ที่หลงเหลือเพียงซากความทรงจำจากอดีตเท่านั้น
เดี๋ยวผมใจไม่ถึงครับทุกคน ไปดีกว่า นี่คือคุณยายแก่นี่ ว้าว อย่าโทษผมนะมันน่ากลัวเกิน นั่นมัน คุณยาย ไป มันแดกไส้เทีย อุ้ย โอ้ย ถ้าจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย กลัวมาก โอเค ดูนี้สยองเกินอ่ะ ไม่เราต้องใจถึง มา
สิ่งลี้ลับและเรื่องราวความอาถรรพ์
ไปดีกว่า อุ้ยตกใจ ผมไปแล้ว อ่ะสวัสดีสวัสดี